ของหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ ที่คอมเมนต์ผมนะครับ ประเทศมึงโง่เหมือนประเทศไทย มึงลองคิดดูนะ ไอ้ลาวรบกับประเทศกูใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก มึงคิดว่าประเทศไทยใช้เงินหมดไปเท่าไหร่ รบยังไงก็เอาชนะประเทศกูไม่ได้หรอก เหลือมึงอีกไอ้ลาวระวังตัวไว้เหอะ มึงคิดมึงชอบเสือกเรื่องประเทศกู ที่เขาขู่นะครับ คือผมจะตอบหนุ่มเขมรอย่างนี้นะครับ ประเทศลาวไม่เหมือนประเทศประเทศไทยนะครับ ไทยยังมีเจรจานะครับ แต่ลาวไม่ได้เจรจานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คุณเป็นห่วงว่าเออไทยหมดเงินหมดเงินไปเท่าไหร่ ในการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก คุณไม่ต้องห่วงครับเรื่องนั้นนะครับ เขาบริจาคทำบุญกับคุณน่ะ ที่คุณไม่เห็นค่าไม่เห็นคุณน่ะ หมดไปเยอะกว่านั้นอีกครับ ทั้งโรงเรียนการรักษาพยาบาลเสื้อผ้าที่เขาเคยช่วยคุณนะครับ ที่คุณไปเนรคุณเขานะครับ เขาหมดเยอะกว่านั้นอีก ที่เขาถามว่าเขาคุ้มไหมที่เขาใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยไปถล่มคลังแสงของคุณถล่มสถานที่หรือว่าค่ายทหาร หรือคลังเก็บอาวุธของคุณ แม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์คลังลังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาคุ้มครับหนึ่งเขาได้แผ่นดินคืนสองมาเขาได้ทำลายแก๊งอาชญากรรมของระดับชาตินะครับ ระดับโลกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นี่คือความคุ้มของเขาครับ ถ้าถามว่าเขาไม่ชนะคุณ คุณลองคิดให้ดีนะครับ ขนาดเขาไม่ชนะคุณ เขายังเอาแผ่นดินเขากลับคืนได้ แต่ถ้าเขาเอาชนะคุณจริงๆ ประเทศคุณจะไปอยู่ที่ไหนผมถามจริงๆ ถ้าเขาเอาชนะคุณแล้วคุณจะไปออกทะเลหรือว่ายังไง ถ้าเขาจะเขาจะเอาชนะคุณจริงๆเขาทำได้อยู่แล้ว คุณไม่ต้องกลัว นี่เขาใจดีเขาไม่อยากจะทำเขาอยากจะให้คุณเนี่ยสิ้นสภาพการเป็นภัยของประเทศเขาเฉยๆ ประเทศไทยเฉยๆ ไอ้เรื่องที่คุณมาขู่เราเน่ะเราไม่กลัวหรอกครับ เชิญคุณขู่ไปเลยครับ ถ้าคุณเอาจริงเมื่อไหร่เออจะเอาประเทศลาวจริงๆ คุณอย่าลืมนะครับ มีเวียดนามรัสเซียที่เขาจับมือกันอยู่นะครับ คุณอย่าลืมนะครับ เรื่องนี้ เขาไม่ได้ใจดีเหมือนประเทศไทยนะครับ ไทยนี่เขารักษาแค่ประชาธิปไตยของเขา แต่ถ้าคุณจะไปเล่นกับลาวเนี่ยลาวเขาจริงนะครับ ไม่ได้เล่นกับคุณนะครับ คุณลองคิดดูให้ดี และคุณที่คุณเป็นห่วงประเทศไทยเรื่องงบประมาณ ประเทศเขาเจริญกว่าคุณเยอะ เงินก็เยอะ คุณไม่ต้องเป็นห่วง เงินลับๆที่เขาซื้ออาวุธที่เขาไม่ได้ชี้แจงมีเยอะกว่านั้นอีก คุณยังไม่รู้อะไร คุณมาพูดแบบว่าเชิงว่าเป็นห่วงเขา เป็นห่วงชีวิตของคุณก่อนเถอะ ที่คุณมาคอมเมนต์ผมอย่างนี้